สวัสดีครับ วันนี้พบผมนะครับ ช่อง Bas Fam Car และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอเจ้านี่เลยครับ XLS นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวแบบราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่าคันนี้นะครับ มีการตกแต่งอะไรบ้างมาดูเลยคันนี้นะ เป็นสีดำด้วยนะครับเขาเรียกหรือเรียกว่า Absolute Black นะครับ อันดับแรกนะครับ ด้านหน้าคันนี้นะครับ มีการใส่กระจังหน้า Victor วี ทู มานะครับ เป็นสีดำเงานะ แล้วก็มีไฟดวง สอง จุดตรงนี้ เวลาสตาร์ทรถนะครับ ก็จะติดขึ้น มาพร้อมกับไฟหน้านะครับ เป็น multi reflector แล้วก็ตัว C Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมกับครอบไฟหน้าเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นกันชนด้านล่าง Victor นะทำสีบรอนซ์มาด้วยนะครับอ่ามีสัญลักษณ์คำว่า Victor แล้วก็มีสีดำนะครับ สลักติดกันเข้ามานะครับ ชุดนี้นะครับดูลงตัวมากในเมื่อ แต่ต้องเปลี่ยนล้อนะ ผมบอกเลยชุดนี้ต้องเปลี่ยนล้อ มันถึงจะดูดีรับกับตัวล้อพอดีนะครับอ่ะคันนี้นะครับนี่มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ คิ้วล้อ Victor นะครับอ่าเป็นคิ้วล้อ Victor ที่รับกับตัวชุดแต่งของ Victor วี ทู นะ สวยดีนะครับทำเป็นสีดำเงาก็ได้ดำด้านก็ได้แบบนี้ก็ได้ได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ และคันนี้นะครับมีการใส่ยาง Dcenti มาด้วยนะครับ มาพร้อมกับแม็กก้านวายแบบ ที ที แบบนี้ หรือเรียกว่าก้านยุ่งนะครับ ผมเรียกว่าก้านยุ่งแล้วกันนะ สเปคของยาง Dcenti ตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ เป็นสเปคยางที่ใหญ่มากๆนะ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็เป็นยาง all terrain นะรีดน้ำได้ดีนะครับ ดูลายยาง อ่ารีดน้ำได้ดีเก็บเสียงนะครับ ดูดีเลยแหละ เข้ากับตัวชุดแต่ง Victor วี ทู ด้านข้างแบบนี้ อ่า ดู fitment สวยมากนะครับ อ่า คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ มีบันไดข้างมาแบบนี้ หูกระจกเป็นสีดำแบบนี้มาเลยนะครับ อ่า นี่ fitment ด้านหลังสวยไหม ผมว่าเป็นจัดเซตทรงที่ดูเมกันมากนะ เดี๋ยวมาดูด้านท้าย ด้านท้ายดีกว่า มีไฮไลท์ด้วยคันนี้เนาะ นี่เห็นไหมคือเป็นรถที่ทรงดีนะ ผมชอบมากเลยนะ พอแต่งปุ๊บ ไม่ต้องคุณไม่ต้องทำอะไรเยอะ โลบง roll bar ไม่ต้องใส่ ผมคิดว่าส่วนตัว อันนี้เป็นทรงที่ดูดีแล้วสำหรับ NextGenRanger ของตัว XLS ในโฉมนี้นะ ด้านท้ายครับ นี่เห็นอะไรไหม มีการเปลี่ยนไฟท้ายเป็นตัว Wildtrak สี่คูณสี่ ใส่เข้ามาในตัว XLS ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับครอบไฟท้ายแบบนี้เลย เป็น Full แอล อี ดี System เต็มระบบ ไฟท้ายคันนี้นะครับ ก็เป็น Full แอล อี ดี System เต็มระบบเลยนะครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องมองมองหลังด้วยอ่ากล้องถอยนั่นเองนะครับ เวลาคุณใส่เกียร์ R ปุ๊บ กล้องถอยที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ก็จะติดขึ้นนะเออซ่อนไว้เนียนมากเลยนะของ Ford นะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม ก็อยู่ด้านหลังนะครับ บอกเลยว่าโคตรลงตัวจริงๆ ในมิติของคันนี้ในการแต่งไปนะครับ แล้วก็เข้ากับสี Absolute Black ที่ ลูกค้าเลือกมาด้วยนะครับ อ่ะ เห็นปะ ให้ดูด้านหน้านะครับปึ๊บ สวยนะ ผมจะไปไวๆหน่อยนะครับ ก็ถ้าชอบรถเท่ๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาหาผมเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างซ้ายให้นะครับ หรือว่าด้านขวาเป็นสแกน คิว อาร์ Code เพื่อแอดไลน์ผมนะครับ ถ้าดูคลิปผมแล้วชอบรถสวยๆแบบไหน เท่ๆแบบไหน อยากได้แบบไหน โทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการ ทำโปรโมชั่นให้คุณนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็อย่าลืมนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมโทรมานะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ